สวัสดีครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ใช้งานนะครับโปรแกรมปพ5ปพ6อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเหมือนกับการนำเอาสมุดนะครับ สมุด รูปเล่มของปพ5ปพ6นะครับ มาไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ การกรอกก็จะเหมือนกัน นะครับ ก่อนที่อาจารย์จะทำการกรอกนะครับ อยากจะให้อาจารย์ดูคู่มือตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้า ไปสู่ช่อง YouTube นะครับ ที่ผมทำไว้ทั้งปัญหาทั้งที่อาจารย์อยากเพิ่มอยากลบ อาจารย์ตัดคัดลอกอะไรแล้วมันเกิดปัญหาก็จะอยู่ในนี้นะครับ โดยประมาณนะครับ อาจารย์ก็จะไม่มีข้อสงสัยใด ๆ นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับสำคัญนะครับ เพราะอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าบางที่มันกรอกไม่ได้นะครับ มาดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มลิงก์นะครับ ก็ อาจจะประโยชน์ก็จะ มีนิดหน่อยนะครับ เรามากรอกคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดู นะครับหมายเหตุนะครับ ฟอนต์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นฟอนต์ไทยสารบรรณ นะครับ PSK นะครับ ถ้าอาจารย์ท่านไหนไม่มีฟอนต์ตรงนี้อยู่ตัวหนังสือนะครับ มันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะใหญ่ไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูสีที่ผมได้ให้ไว้นะครับใน แต่ละช่องนะครับเนี่ยในแต่เนี่ยทำไมมีสีแบบนี้นะครับ เพราะว่าสีเหลืองหมายความว่าเป็นส่วนที่ต้องกรอกข้อมูลอย่างเดียวนะครับพวกนี้ไม่ต้องปริ้นออกมาไม่ต้องพิมพ์ออกมานะครับ สีเหลืองนะครับกรอกข้อมูลก็จะมีไม่เนี่ยฮะมีประมาณนี้ นะมีประมาณ4ปุ่มนะครับ อันนี้ก็สีหน้านี้ต้องกรอกข้อมูลนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวตัวนี้อาจารย์ก็ต้องกรอกข้อมูลนะครับ ให้ครบถ้วนแต่ว่าต้องปริ้นนะครับ มันจะอยู่ในเล่มนะครับ สีเขียวถ้าช่องไหนสีเขียวนะครับ ต่อไป สีฟ้านะครับ อันนี้อาจารย์ต้องปริ้นออกมานะครับ แล้วก็เขียนนะครับ เขียนด้วยปากกาของอาจารย์นะครับ เพราะตรงนี้มันต้องกรอกเป็นรายบุคคลนะครับ มีอยู่ใน เนี่ยนะครับ ความเห็นของครูประจำชั้นแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ อันนี้ อาจารย์ จะต้องปริ้นออกมานะครับ เพราะมันเป็นรายบุคคลนะครับ สีแดงนะครับ สีแดงนี่จะเป็นการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าช่องไหนสีแดงนะครับ อาจารย์ไม่ต้องไปกรอกเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลพวกนี้นะครับ มันจะ กรอกให้ท่านเอง ถ้าท่านกรอกสีเหลืองและก็สีเขียวเสร็จนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ดูสังเกตดูนะครับปพ6เนี่ย ถ้าเรากรอกปพ5เสร็จนะครับปพ6เราแทบจะไม่ต้องกรอกอะไรเลยนะครับ ยกเว้นนะครับ ความเห็นของครูประจำชั้นตรงนี้นะครับ ท่านต้องปริ้นออกมาแล้วก็เขียน นะครับ สอดแทรกไปในปพ6นะครับ นี่ก็คือข้อดีของเขานะครับ เพราะว่าถ้ามีข้อมูลซ้ำซ้อนมันก็จะมาที่ปค6ได้เลย นะครับ อันนี้จะอธิบายนานนิดนึงนะครับเอาโอเคครับ ก็มาเริ่มเปิดที่หน้าแรกเลยนะครับ ผมจะไม่ใช้ปุ่มนี้นะครับ ผมกดข้อมูลพื้นฐานเลยนะครับ อาจารย์ก็พิมพ์ลงไปนะครับ คงไม่มีปัญหานะครับโอเค พิมพ์ลงไปให้ครบนะครับ ครูประจำชั้นนะครับ ครูประจำชั้นเนี่ย จะมีอยู่2ช่องก็คือบางที่อาจจะมีครูประจำชั้นอยู่2ท่านนะครับ ก็พิมพ์ท่านที่1ท่านที่2นะครับ มีชั้นคนเดียวก็ พิมพ์คนเดียวได้เลยนะครับ ทีนี้ผู้บริหารนะครับ ตรงนี้ก็ให้พิมพ์ชื่อผู้บริหารลงไปนะครับ บางที่นะครับจะเป็น รักษาการในตำแหน่งนะครับ รักษาการเนี่ยท่านก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ทีนี้มาดูตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็ค่อยเปลี่ยนเป็น รักษาการในตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ผมลืมปลดล็อกให้นะครับ การปลดล็อกผมได้บอกรหัสไว้ด้านหลังสุดแล้วนะครับ ให้ไปดูนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 นั่นเอง จะมีอยู่หน้าหลังสุดนะครับ ให้พิมพ์ตรงนี้นะครับ ให้เป็นรักษาการในตำแหน่ง นะครับ หรือรองผู้อำนวยการอะไรก็แล้วแต่นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ส่วนช่องที่ ตรงนี้จะเป็นนายทะเบียนหรือรองหรือหัวหน้าวิชาการก็แล้วแต่ละโรงเรียนนะครับ ก็พิมพ์ข้อมูลให้ครบถ้วนเหมือนกับเรากรอกนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้บอกแล้วว่ามัน สีเหลืองเนี่ยมันไม่มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นบางท่านนะครับ อาจจะมีวิชาเพิ่มพื้นฐานเป็นวิทยาการคำนวณ นะครับ ก็มาพิมพ์ตรงวิชาเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้เลย นะครับ ตรงนี้ได้เลย หรือถ้าท่านนะครับ ถ้าท่านบอกว่ามันทำไมมาอยู่ในเพิ่มเติมนะครับ ก็ unprotect 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็ย่อตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับ มันก็จะ ไม่แบ่งแยกให้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงนี้นะครับผมจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้การกรอกตรงนี้นะครับ ก็วิชาพื้นฐานท่านก็กรอกไปนะครับ ถ้ามีวิธีการคำนวณนะครับ ก็สามารถเลื่อนมากรอกตรงนี้ได้นะครับกรอกตรงนี้ได้ เพิ่มเติมผมจะทำไว้ให้ 12 วิชานะครับ ซึ่ง มีไม่ถึงก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็ เผื่อไว้นะครับ โอเคครับ ก็กรอกมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้สัดส่วนคะแนนนะครับ สัดส่วนคะแนนเนี่ย ก็ท่านก็ไป อาจจะอันนี้แบ่งเป็นรายภาคนะครับรายภาคนะฮะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าตัดเป็นรายปีนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะยังไงท่านก็เฉลี่ยผล คะแนน มันก็ คงไปตัดสินเป็นเกรดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับ หมายความว่าตัวชี้วัดทั้งหมด นะครับ ทั้งหมดที่มี แล้วก็มาแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง เช่น จะครึ่งหรือไม่ครึ่งก็ได้ เช่นถ้ามีอยู่ 20 ตัวชี้วัด ท่านอาจจะสอนภาคเรียนนี้ 9 นะครับ ภาคเรียนหน้าท่านก็ไปวัดอีก 11 ตัวชี้วัดก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาก็แล้ว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านเอง นะครับ ว่าท่านจะแบ่งยังไงนะครับ ถ้าท่านสอนในลักษณะที่ตัวชี้วัดซ้ำนะครับ ซ้ำ เช่น มี 20 ตัวชี้วัด ท่านสอนตัวนี้ 15 ตัวนี้ 15 นะครับ แต่ตัวชี้วัดซ้ำกันนะครับ ในการวัดก็ให้กรอกแค่ 20 แค่นั้นพอนะครับ ไม่งั้นมันก็จะคำนวณผิดพลาดนะครับ หน่วยการน้ำหนักนะครับ น้ำหนักหน่วยนะครับ อันนี้ก็คงไม่มีปัญหานะฮะอาจารย์ก็คงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ กรอกมาเรื่อยๆ อันนี้เสร็จนะครับ ต่อไปจะไปอย่างเร็วเลยนะครับ เพราะหน้านี้ต้องอธิบายนิดนึงนะครับ เพราะหลายท่านยังไม่เข้าใจในการแบ่ง คะแนนแล้วก็ตัวชี้วัดนะครับ ที่เห็นถามมาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่ดูคู่มือผมก็ได้นะ ต่อมาก็มาดูการกรอกข้อมูลนะครับ ก็กรอกข้อมูลนักเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นการกรอกข้อมูลธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร นะฮะ นะคำชี้แจงส่วนใดไม่มีข้อให้ขอเครื่องหมาย แดดนะครับลบไว้นะครับ ถ้าเรากรอกแล้วนะฮะ แล้วไป enter ลงมาอย่างเงี้ยถ้าไม่มีนะครับ ก็ให้ กรอกตรงนี้ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ภาพนักเรียนนะครับ ภาพนักเรียนเนี่ย ภาพนักเรียนเนี่ยนะครับ ให้อาจารย์ย่อมาก่อนนะครับ ย่อมาก่อนหมายความว่าลดขนาดไฟล์มาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าอาจารย์มาเอาไฟล์ใหญ่มาลงตรงนี้แล้วก็มาย่อลงไปเนี่ย มันจะทำให้ไฟล์ปพ5ปพ6นี่มีขนาดใหญ่มากๆนะฮะแล้วมันจะทำให้ช้านะครับโอเคครับเนี่ยผมเขียนไว้ให้แล้วนะฮะ ต่อมานะครับ น้ำหนักส่วนสูงนะครับ <coughs> ทีนี้ เนื่องจากปีนี้มันติดโควิดนะครับ สถานการณ์โควิดนะฮะเดือนเราอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็แก้ไม่ได้นะครับ แต่วิธีการแก้ก็คือ ผมได้ให้รหัสไว้แล้วนะครับ คลิกขวานะครับ ยกเลิกการป้องกันแผนงาน แล้วก็ใส่ 1 2 3 4 5 6 นะครับ 7 8 นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็อยู่ด้านหลังสุดนะครับ ในหน้าที่เขียนว่า about me นะครับโอเคครับ ก็ปรับเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหา อันนี้ผมจะเพิ่มให้เป็น 50 คนแล้วนะครับ 50 คนสำหรับใครที่มีนักเรียนน้อยกว่านั้นนะครับ มันอาจจะถ้า 50 คนเนี่ยช่องมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยว มีวิธีนะครับ มีวิธี จะทำให้ นักเรียนเหลือแค่ 40 คนประมาณนี้ก็คือให้หายไป 10 เพื่อที่จะให้ ช่องต่างๆได้ใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ เอาตรงนี้เอาแค่วิธีการกรอกก่อนนะครับ อันนี้ก็กรอกได้เลยนะครับ โอเคครับต่อมาหน้าปกตรงนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าถ้ามันเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้มันไม่ต้องมาพิมพ์นะครับมันจะขึ้นให้เองนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นให้เองแค่นั้นแหละนะครับ โอเคครับนี่เห็นไหมฮะวิชาเพิ่มเติมก็จะไม่แยกนะครับไม่แยกปพตัวนี้สิ่งที่อัปเดตขึ้นมาเพิ่มเติมก็คือเนี่ยฮะสมรรถนะ นะครับโดยปกติแล้วสมรรถนะเราจะ สมรรถนะ พวกนี้เราจะไม่มีในปพก็ได้นะครับมันอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นปพ4มั้งครับอ่านคิดวิเคราะห์เขียนเนี่ยนะฮะ แต่เราเอามารวมไว้ในนี้เพื่อให้สะดวกขึ้นนะครับสะดวกขึ้น เช่นในซาเนี่ยก็น่าจะมีสมรรถนะผู้เรียนอยู่นะครับ ในซาตรงนี้ก็คงต้องใช้นะครับก็เลยเพิ่มเติมให้นะครับ โอเคนะครับต่อมา ไม่ต้องกรอกเพราะฉะนั้นไม่ต้องดูนะครับ พิมพ์ปกพิมพ์ทั้งหมดนะครับถ้าอันไหนมันไม่พิมพ์ก็จะเดี๋ยวจะบอกวิธีพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้วิธีกรอกเฉยๆนะต่อมาเวลาเรียน1เวลาเรียนนี้นะครับอาจารย์ก็นะครับ นะฮะก็เปลี่ยนเดือน ให้คิดเป็นราย นี่ได้เลยให้ติ๊กลูกศรนะครับมาลาขาดนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะแต่ตรงนี้นะครับบางท่านอาจจะเรียน102อ่ะคุณครูไม่ใช่101นะครับอาจารย์ก็พิมพ์ตรงนี้นะมันก็จะเปลี่ยนเป็น102นะครับ หรือ104อ่ะหนูเรียนเยอะนะครับ104นะครับโอเคครับเนี่ยนะฮะมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับ ต่อมาภาคเรียนที่2นะครับมาลาขาดตรงนี้เขาก็จะรวมให้นะครับสมมุติว่า เราขาดอันนึงนะฮะขาดหนึ่งเขาก็จะรวมให้แต่ละเดือนนะครับโอเคเวลาเรียน2ก็จะเหมือนกันนะครับ อันหนึ่งเนี่ยผมให้เป็นภาคเรียนที่1แล้วกันนะฮะภาคเรียนที่1อันที่2เนี่ยผมจะให้เป็นภาคเรียนที่2นะครับเป็นภาคเรียนที่2นะครับ ทีนี้ต่อมาหน้าต่อมาก็คือหน้าสรุปเวลาเรียนตรงนี้ก็จะขึ้นให้นะครับขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะสรุปเวลาเรียนว่า มาเท่าไหร่เช่นเมื่อกี้เราพิมพ์104ใช่ไหมฮะมันก็ขึ้น104นะครับเราสรุปเวลาเรียนร้อยละเท่าไหร่ให้นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องพิมพ์นะฮะไม่ต้องกรอก ต่อไปคะแนนตามตัวชี้วัดนะครับ อันนี้นะครับโดยปกตินะครับบางเล่มนะครับบางเล่ม จะไม่มีตรงนี้นะครับ นะ ก็แต่บางเล่มก็มีนะผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็เลยเอามาให้ใส่นะครับตัวชี้วัดตรงนี้นะครับหลายท่านนะครับเอ๊ะทำไมมันมีแค่ป.1 แล้วก็แก้ไม่ได้ด้วยนะครับ ให้ท่านไปที่เลื่อนนะครับไปที่ด้าน ขวาสุดนะครับมุมขวาสุดนะเดี๋ยวผม มันไม่เห็น นี่นะครับเลื่อนจอมานิดนึงนะฮะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนวิวแป๊บนึงนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมาให้เราคลิกเลือกชั้นนะครับ เช่นถ้าเป็นสังเกตดูตัวนี้นะฮะ 1/3 1/4เราก็เลือกชั้นลงไปนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็น2/7 2/8อะไรเนี่ยนะ ก็จะขึ้นให้เองนะครับ ตรงนี้อันนี้ก็คือความสะดวกอีก หนึ่ง อย่างนะครับที่ทำ ไว้ให้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เมื่อเลือกชั้นเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็กรอกลงไปนะครับหรือถ้า ของโรงเรียนไหนไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มีหรือไม่ต้องการไม่ใช้อย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็สามารถกรอกเฉพาะตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่กรอกตรงนี้แล้วตรงนี้เราไม่ต้องพิมพ์นะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ก็แล้วแต่ ของโรงเรียนท่านนะครับ แต่ตรงนี้นะครับต้องมากรอกนะครับ เพราะว่าคะแนนตรงนี้มีส่วนสำคัญนะครับ คะแนนตรงนี้จะไม่รวมให้นะครับ จะไม่รวมจากช่องพวกนี้ให้นะครับ ก็คือช่องที่เรากรอกเองนะครับ ระหว่างเรียนแล้วก็สอบปลายภาคภาคเรียนที่1นะครับภาคเรียนที่2ปพเล่มนี้นะครับ ให้เป็นนะครับคะแนนเป็น ภาคเรียนละ100นะครับ แล้วก็ค่อยมาเฉลี่ยกันในปลายปีนะครับ ปลายปีเพราะว่าการตัดสินผลนะครับ การเรียนก็จะเป็น1ปีนะครับ1ปีการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเก็บ เทอมละ70 30 หรือเก็บเทอมละเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัด2ตัวนี้จะมาจากด้านหน้าที่ท่านพิมพ์ลงไปนะครับ แต่นี้ถ้านักเรียน ได้ไม่ตรงกันนักเรียนก็จะไม่ผ่านนะครับ ถ้าได้ตรงกันนะครับ ตัวชี้วัดทั้งหมดต้องผ่าน นะครับ ตรงนี้ก็จะเลื่อนมาผ่านเองนะครับอันไหนที่มันกดไม่ได้ท่านก็ไม่ต้องไปกดมันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพยายามปลดล็อกเพื่อที่จะแก้ไขมันนะครับ เพราะว่า มันมีสูตรอยู่ข้างในนะครับอาจารย์ครับโอเคครับทีนี้ มันมีแต่ภาษาไทยใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันก็จะมีทุกวิชานั่นแหละนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ หน้านี้คงจะแค่นี้นะครับ คงจะไม่มีปัญหาอะไร ในการกรอกนะครับ ต่อมาก็มาดูที่หน้าคะแนน รายวิชา ตรงนี้ผมบอกแล้วว่ามันเป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพิมพ์นะครับ มันก็จะมาจาก คะแนนตามตัวชี้วัดเมื่อกี้นี่แหละที่ท่านได้กรอกไว้นะครับ มันก็จะมาลงตรงนี้นะครับ ทุกวิชานะครับ อันนี้มันเป็นวิชาที่ หน้าที่21แล้วนะครับ วิชาที่21แล้วนะครับ ก็เลื่อนไป ภาษาไทยก็อยู่ด้านบนนะครับ นะไทยก็เรียงตามมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับต่อมาก็มาหน้ากิจกรรมผู้เรียนนะครับอันนี้กิจกรรมนะครับอันนี้เวลาที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็เท่าไหร่ท่านก็พิมพ์ลงไปนะครับก็ผ่านไม่ผ่านก็คลิกลงไปนะครับให้ครบแล้วกันนะครับให้ครบ สรุปการประเมินก็จะมาสรุปให้นะครับ เพราะนั้นก็กรอกตรงนี้แค่นั้นเองนะครับกรอกให้ครบนะเวลานะครับ แนวเนี่ยปีหนึ่งก็สมมติ40ใช่ไหมฮะ นักเรียน40ปุ๊บ นะฮะ ก็จะ40นะฮะก็จะโอเคก็พิมพ์ไป อันนี้กิจกรรมเพื่อสังคมก็เหมือนกันนะเท่าไหร่ท่านก็ไปแจกแจงตามหลักสูตรสถานศึกษาของท่านเองนะสมรรถนะอันนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับสมรรถนะนี่ผมให้3 2 1นะครับก็คือดีอันนี้เขาจะ รวมให้เองนะฮะเป็นการ3 3นะครับอันนี้ถ้าย้ายนะฮะถ้าย้ายจะไม่ขึ้นนะครับตัวทีนะอันนี้ถ้าย้ายแล้วเขาก็จะเป็น ขีดให้นะฮะจะละไว้ให้นะถ้าย้ายก็คือไม่คำนวณนะ บางทีเรากดเพลินพิมพ์เพลินนะครับเด็กน้อยย้ายไปแล้วนะครับก็ยังเหลือ ดีเยี่ยมไว้อยู่นะครับประเมินคุณภาพเด็ก40คนอย่างเงี้ยนะครับย้ายไป1นะระดับคุณภาพดีเยี่ยม40คนเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ทำกันไว้นะครับโอเคครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็เช่นกันนะครับ อ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะครับก็จะให้กรอกเป็น 0 1 2 3 ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าระดับเขาจะประเมินระดับเป็นระดับคุณภาพอยู่แล้วนะครับโอเคครับ สรุปผลสัมฤทธิ์ อันนี้ก็จะ ไม่ต้องกรอกนะครับ มันเป็นอัตโนมัตินะฮะ เนี่ยครับ ทีนี้ เกรดเฉลี่ยนะครับเกรดเฉลี่ย ลำดับที่เนี่ยนะครับจะไม่ยึดที่ผลคะแนนนะครับ นะฮะจะมายึดที่เกรดเฉลี่ยนะครับจะมายึดที่เกรดเฉลี่ยนะครับหรือถ้าอาจารย์อยากจะ ปรับให้มายึดที่ผลคะแนนก็ได้นะครับก็คือคลิกขวาแล้วก็ยกเลิกการป้องกันแล้วก็ปรับแก้การเรียงลำดับนะครับเรียงลำดับตรงนี้นะครับ ก็สูตรมันก็จะ มีอยู่นะครับก็มาดูสูตรเทียบเคียงนะครับ สูตร เทียบเคียงนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลำดับที่ให้ย้ายตรงนี้นะครับย้ายตรงเกรดเฉลี่ยเนี่ยก็ มาที่ ตรงคะแนนตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ นะฮะแล้วก็ลากยาวลงมาเลยนะครับแค่นั้นเองนะฮะถ้าอาจารย์จะ ปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำเป็น คะแนนตรงนี้นะครับแล้วมีอาจารย์ท่านหนึ่งติงมาว่า เป็นเฉลี่ยนะครับก็เลยปรับมาให้นะครับโอเคครับแค่นี้ครับ ต่อมาอันนี้ก็ ท่านก็ปริ้นมาหรือว่าจะ ปกติที่โรงเรียนจะให้ปริ้นส่งทุกเดือนนะฮะตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องทำไว้นะครับถ้าโรงเรียนไหนไม่ได้เช็คตรงนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ต่อมา หน้านี้นะครับ ก็จะรวมอัตโนมัตินะครับ เป็นสรุปการประเมินผลนะครับ ตรงนี้ ได้เท่าไหร่นะครับตรงก็จะอยู่ตรงนี้ทุกวิชานะครับ โอเคครับ ตรงนี้ไม่ต้องกรอก ตรงนี้ก็ไม่ต้องกรอกนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นการสรุป คะแนน นะครับ ว่า แต่ละวิชาแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ คะแนน ส่วนเกรดก็จะมาอยู่อีกหน้า เมื่อก่อนผมเอาไว้รวมกันนะ แต่ ตัวนี้ผมแยกให้นะครับ ต้องเกรดเฉลี่ยนะครับ นะก็จะมาเฉลี่ยเป็น เกรดเฉลี่ยให้ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกรอกนะครับปกหลัง ตัวชี้วัดนี่ไม่ต้องปริ้นนะครับสีเหลืองเนี่ยนะครับ เอาไว้ให้อ่านเฉยๆนะ อ่านเพื่อที่จะได้มาประเมินนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็มาสู่หน้าปพ6พอปพ5เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ปพ6นะครับ คลิกเลือก ชื่อนักเรียนก่อนนะครับ นี่เห็นไหมฮะเลือกคนที่หนึ่งข้อมูลคนที่หนึ่งก็จะขึ้นมานะครับ ข้อมูลคนที่หนึ่งก็จะขึ้นมานะครับสำหรับภาคเรียนแรกนะครับ ก็กดพิมพ์ปกแล้วก็พิมพ์หน้า1 2 4 8 9หน้านี้ ใช้พิมพ์ในภาคเรียนแรกนะครับ ส่วนภาคเรียนที่2ก็ค่อยพิมพ์ ตรงนี้นะครับ หน้านี้เพิ่มเติมนะครับ หรือจะพิมพ์ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้ากดพิมพ์ตรงนี้แล้วไม่ได้นะครับ บางที่ไม่กด กดแล้วมันไม่ได้อย่างนี้นะครับ ไม่มีฟังก์ชันนี้หรือว่าไม่เปิดแมคโครอะไรเนี่ย มันก็จะกดปุ่มไม่ได้นะครับ ก็ จะ ผมได้ว่าไว้ในการกรุ๊ปพิมพ์แล้วนะครับ อาจารย์ลองหาดูอีกใน ช่อง YouTube นะฮะ หน้าที่หนึ่งก็ไม่ต้องพิมพ์นะฮะ หน้าที่สองไม่ใช่ <laughs> ไม่ต้องกรอกอะไรนะฮะหน้าที่สองก็ไม่ต้องกรอกนะตรงนี้ก็จะลิงก์มาให้ ทั้งหมดเลยนะครับ ลิงก์มาให้ หน้าที่สามก็ลิงก์มาให้เลยสีแดงเนี่ยก็จะลิงก์มาหมดเลยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับถ้าท่านจะเปลี่ยนเดือนก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะครับคลิกขวายกเลิกการป้องกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายสำหรับผู้คำแนะนำผู้ปกครองเฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะ อัตโนมัติให้นะครับ ตรงนี้อาจารย์จะถามว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ <laughs> ต้องกรอกข้อมูลให้ครบเสียก่อนนะครับ มันถึง จะมีขึ้นมานะครับขึ้นมานะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะ 6 7อันนี้ก็จะขึ้นมาเองนะครับ ส่วนอันนี้อาจารย์ก็ปริ้นแล้วก็กรอกแต่รายบุคคลนะครับ ถ้ามีความสำเร็จมีอะไรนะ หน้า8นะครับ อันนี้มาติ๊กเองนะครับ หน้า9ก็ปริ้นมาเขียนเองนะครับ เพราะว่าแต่ละแผ่นมันจะเป็นนักเรียนแต่ละบุคคล หน้า10อันนี้สรุปนะครับ สรุป ก็ตรงนี้อันนี้เขาจะติ๊กให้อัตโนมัติยกเว้นนะครับ ยกเว้นเลื่อนชั้นไม่เลื่อนชั้น แล้วก็ผอเซ็นแค่นี้แหละฮะ ก็เสร็จนะครับ รหัสผมให้ไว้ด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับรหัส1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ อาจารย์จะแทรกจะเพิ่มจะลบตรงไหนก็ดูสูตรดีๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ เข้าไปที่กลุ่มตรงนี้นะกดไปเลยนะครับ แล้วก็แอดเข้าไปในกลุ่ม แอดเข้าไปแล้วก็ เม้นถามหรือว่าโพสต์ถามข้อมูลได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับ ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ คงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับ อาจารย์ที่ชมจนเสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ